มีเงินอยู่จำนวนหกแสนสาวห้าพันกีบเนาะเพิ่นหักเอาค่าธรรมเนียมมันตัวนี้ก็คือปลายมันอันนี้ก็คือหกแสนเนาะ
โดย ปลายกกก็เห็นเบิด
เห็นว่าข่อยบ่เอา <laughs> เพราะว่าเพิ่นก็ให้ข่อยอยู่เนาะอ่ะเพิ่นก็ดีดีใจทั้งพี่รังสียาเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจเนาะทางเฮาก็มามอบให้บ่าวเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้ออ่ะทางบ่าวเก้าหามาเด้อ
โดยโดย โดย โดยโดยโดยขอบบุญขอบคุณและสบุญเลย
โดยโดยเนาะ
ครับพี่ยังก็พี่ศิลาบ่
ก็มาให้ รังสิยาแหละชื่อเพิ่น
ลังสิยาโอ
โดยอ่ะเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะ
้ โดย โดย
ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ประเทศไทยหรือว่า กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบอนเนาะว่าพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยโดยมาพ้อกันกับสาวบุญมามื้อนี้สาวบุญกะมาทางเฮือนน้องไอเดียพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะมาทางเฮือนน้องไอเดียเพราะว่ามื้อนี้เนาะมีทางผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าพี่พี่รังสียาเนาะได้ฝากเงินมาจำนวนหนึ่งเพื่อมาให้ทางเบาเก้านี่แหละสบุญก็เลยสิเอิ้นเบาเก้ามาทางเฮือนน้องไอเดียเพื่อมอบให้ทางเบาเก้าที่ว่าเทอันหน้าบ้านให้น้องไอเดียบ่อนใดบ่พอก็ให้ทางเบาเก้าเพิ่นมาเสริมมาแต่งให้ให้มันจบวันมันงามพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามื้อนั้นมันบ่พอพี่เพิ่นก็เลยฝากเงินมาเพิ่มเติมให้อีกแล้วก็ไปมอบให้ทางเบาเก้าเพิ่นพี่น้องเอ้ยไปมอบให้ทางเบาเก้าเพิ่นแล้วก็ก็สุดแล้วแต่เบาเก้าเนาะทางพี่เพิ่นบอกว่าให้ให้เบาเก้าว่าซั่นแล้ววันนี้เพื่อสบุญมาฮอดเนาะเห็นทางเบาพรแน่พี่น้องเอ้ยเบาพรกับน้องถ้วยทองมื้อเช้านี้สาวบุญได้โทรสั่งทรายเนาะสั่งทรายเพื่อไปบ้านน้องเข็มแต่ตอนนี้เห็นเบาพรกับน้องถ้วยทองตักทรายอยู่สงสัยเพิ่นสิเอามาเทไว้นี่เพราะว่าไปพุ่นบ่ได้ตามเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันย่านมันคาเนาะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเข้าไปหาทางน้องถ้วยทองกับเบาพรสะก่อนพี่น้องเอ้ยอันเฮาก็มาฮอดแล้วเนาะกับมื้อวานนี้สบุญก็มีแนวสิมาเว้าให้พี่ให้น้องได้ฟังแหน่ว่าทางเฮาได้เฮ็ดใบกรรมสิทธิ์มอบเฮือนให้น้องไอเดียหั้นแหละพี่น้องเอ้ยทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ว่าอยากเฮ็ดอยากให้เฮ็ดใหม่ว่าซั่นเพราะว่าเฮ็ดแบบนั้นมันบ่ถูกว่าซั่นเนาะเฮ็ดใหม่จั่งใดนั่นเฮาก็ถ้าไปเบิ่งนำกันเด้อเดี๋ยวมื้อนี้สาวบุญมีเวลาหรือว่าได้โอกาสเวลาที่เหมาะสมสาวบุญสิไปหาทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้สิเข้าไปทางเฮือนน้องไอเดียซะก่อนสิไปหาทางบ่าวพรซะก่อนเห็นเพิ่นส่วนซ้ายส่วนหยังอยู่พี่น้องเอ้ยตอนนี้สาวบุญก็อยู่พี่แหละเนาะอยู่หนทางพี่ไปพี่น้องไปนำกันเพิ่นแหละไปเฮือนน้องไอเดียกันเลยพี่น้องเอ้ยไปทางบ่าวพรไปถามเพิ่นก่อนเป็นหยังเพิ่นคือมาถอกทรายไว้พี่เนาะโอ้ท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้องเอ้ยงามแท้ท้องฟ้านี่พวก ทางบ่าวพรกับน้องถ้วยทอง สบายดีเด้อหนุ่มๆโอ้สร้างทรายมื้อเช้านี้ไปบ่ฮอดพุ่นบ่
โดย
มันคาบ่หรือว่าแนวใด
ยามันล่มเพิ่นว่ะ
อ๋อเพิ่นเลยบ่กล้าไป
โดยเพิ่นเลยถอก
อ๋อเพิ่นก็เลยมาถอกไว้นี่บัดนี้ เลยพากันมาคนเอา
แม่น
อันได้รถไถไผมาคนนี่
แม่น้องเข็มไปยืมเพิ่นยืม
โอ้ไปยืมรถเพิ่น อ๋ออ๋ออ๋อ เลยให้ทางน้อง ถ้วยทองกับเจ้ามาขนบ่บัดนี้
แม่น
อืมอืมอืม อ๋ออ่ะบ่ยากบ่ยากเดี๋ยวสิให้อัน กำลังใจอยู่ดอกนะน้องถ้วยทองนะเดี๋ยวให้กำลังใจคนแล้วกัน เออผู้เอากระเบื้องมาอีกแก๊สหนึ่ง ทางบ่พรเราโอ้ตีนบ่แปรว่าบ่พร อุ้ยพอพอพอ โอ้ยนะผู้น้ำเย็นอยู่ในรถผู้สิเอาไปเลยบ่หรือสิให้ใส่รถไถไปเลย
ได้ก็ได้สบุญ
เอาใส่รถไถไปเลยบ่ อ่ะเอาใส่รถไถไปเลยเดี๋ยวมันสิเปื่อยก่อนเพื่อสิไปเนาะ เดี๋ยวสิรีวิวเพื่อนน้องไอเดียกัน ปลดนี่ล่ะมาปลดนี่ลูก อืมไปไป อ่ะเอาไปถ่ายเด้ออ่าเดี๋ยวแล้วอะไรสิให้กำลังใจดอกคนดินเนาะ ทั้งน้องถ้วยทองกับบ่าวพรเพิ่นเมื่อถ่าเด้ออยู่เพื่อนน้องเข็มเพิ่นแหละ ไปละสองคนเพิ่น เออเด้อไป อืมอืมอืม ให้บ่าวพรกับน้องถ้วยทองพี่น้องเอ้ย หาคนให้เดี๋ยวเพิ่นแล้วสบุญสิมอบให้น้องเพิ่นอยู่เนาะ เป็นกำลังใจของน้องๆเพิ่น ทางเพื่อนลูกสาวเพิ่นสบุญมามื้อนี้ก็ ยังสิไปหาทางพ่อบ้านเพิ่นใหม่อีกอยู่พี่น้องเอ้ย ทางที่ว่าเฮ็ดมอบใบกรรมสิทธิ์เมื่อวานนี่เนาะ ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้โทรมาหาสบุญว่าที่เฮ็ดแบบนั้นน่ะมันบ่ถูกว่าซั่นเนาะ เพิ่นสิให้สบุญไปหานายบ้านใหม่แล้วก็สิให้เขียนใหม่พี่น้องเอ้ย ทางที่ผู้ใหญ่เพิ่นบอกสบุญก็สบุญก็สิเฮ็ดตามนั่นเนาะสบุญได้เดี๋ยวสบุญมานี่ก่อนสบุญมามื้อนี้ก็สิมี เงินเนาะมามอบให้เบาเก้านี่มีทั้งพี่ใจดีทางฝั่งไทยว่าซั่นฝากเงินมาให้สบุญแล้วก็สิมาให้ทางเบาเก้าเอามาอัน อันเอาดินเนาะมาใส่บ่อนนี้อีกแน่ที่บ่อนมันบ่พอพี่น้องเอ้ย เออบ่อนมันบ่พอแหละสบุญก็สิได้อัน ให้ทางเบาเก้ามาอันนั้นใหม่อีก เดี๋ยวสิ เฮาก็ มามื้อนี้ก็โอ้เนาะ ทรายเพิ่นพี่น้องเอ้ย รถมาบ่ได้ว่าซั่น รถมาบ่ได้ ก็จำเป็นพี่น้องถอกไว้นี่เนาะ ว่ารถมันคา เฮือนน้องเพิ่นอ่ะสบายดีเด้อบ่าวเก้า
โอ้ยสบายดีสบายสบายดี
โดยมันยังถืออันนั้นไปซังมื้อนี้
เออว่าสิหั่นสายสายสายใดของเงินประตูนั่นแหละไปเสียบใส่กระดานนั่น
อ๋อ อ๋อสิเอาอันนี้เดี๋ยวไปต่อพ้นบัดนี้
โดยแม่นแล้วเพราะว่าสายไฟบ้านเนี่ยมันสายพันสายไฟมันดอกแล้วสะบุญเลย
อื ม สายไฟสายไฟตัวนั้นมันเสียบบ่ได้
อันตราย โดยว่าน
ก็เลยสิเอาตัวนี้ไปเปลี่ยน
โดยว่านนี่พ่อน้องพลอยเพิ่นต่อว่านนี่แล้วไหม้เลยแตกโต๊บเลยว่านนี่
อื ม กระดานพุ่นบ่ใหม่
บ่สายแตกอยู่สายไฟพี่ขาดบนพี่
โอ
ขาดบนหลังคาพี่
้ โอ้ขาดอยู่พี่เลย
โดยก็เลยสายไฟก็เลยใช้บ่ได้ก็เลยเปลี่ยนสายได
อ๋อ ก็เลยเปลี่ยนสายบัดนี้
แม่น <laughs> ก็เลยดึงสิดึงออกพี่บาดนี้
โอ้ก็เลยสิดึงมาพี่
ใส่กระดาน โดย
กะมาทางพี่กันเลาะมาพี่กันเนาะว่าก็
โดย
อันนี้บ่ได้แล้วเลยเนาะ
ยังเพราะว่าปูนมันบ่พอสะบุญเลย
อืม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 ยังบ่พอเนาะ
โดย
อ่ะคือเฮือน
ปูนพอก็จกไว้ก่อนครับผม
น้องเพิ่นนี่แหละ อืมอืมอืม
ทางพี่ก็บาดแล้วบาดมีเงินก็จังเอาดินมาถมซะอีกจักหน่อยแล้วก็จัง
อืม อืมอืม
ผสมปูนเทกบ
ยาพอดีได้ไว้บ้านพัก
ไปเลย โดย <laughs> พักแล้วสะบุญ
<laughs> ไว้บ้านพักกินบ่เก้าเนาะเออนี่อันนี้เนาะ
โดย
มามามื้อนี้ก็ข่อยมาผู้ที่เห็นนั่นข่อยสั่งทรายมาเฮือนแม่น้องเข็มเพิ่นยันค่าเพิ่นเลยมาถอกไว้นี่
อ๋อยันค่าบ่เก่านั่นเพิ่นเลย
โดยแม่นละเพิ่นมาถอกไว้ก็เลยให้น้องๆเพิ่นมาขนเอา
โดยโดย
ให้ทางน้องเพิ่นมาขนเอาบ่าวพรกับน้องเขยทอง
โดย
ขนไปเอา
เพิ่นมีรถแก้อยู่บ่สะบุญ
เพิ่นจักเพิ่นยืมรถไผมาแม่น้องเข็มยืมรถ
อ๋อ
คนนำมันนั่นแหละรถพี่น้องเราบ่อะไรยืมรถนำบ่ไก่เนี่ยเพิ่นยืมรถไทย
โดย โดย ถ้าบ่มีรถก็มารถนำบ่าวเก้าก็ได้เด้อสะบุญเด้อ
อืมบ่เห็นเขาเจ้ามาเอาแล้วน้องเพิ่นมาเอาแล้วก็บ่าวพรกับน้องถวยทอง
โดยโดย โดยโดยโดย
มามื้อนี้ก็ข่อยว่าสินั่นอยู่เมื่อวานนี่เนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นโทรมาว่าเรื่องเฮ็ดมอบใบกรรมสิทธิ์นี่แหละเพิ่นว่า
เป็นจั่งใดเนาะสะบุญ
เพิ่นว่าบ่ถูกว่าซั่นเพิ่นว่าเฮ็ดบ่ถูกแล้วเพิ่นอยากให้ไปหาพ่อบ้านใหม่ว่าซั่น
โดย
อ่ะอ่ะเหน็บไม้ซะนะเพิ่นอยากให้ไปหาทางพ่อบ้านใหม่ว่าที่ว่าเฮ็ดเนาะก็แม่นอยู่ใส่ชื่อบ่าวเก้าเพิ่นว่า
โดยโดย
แต่มันก็ต้องมีชื่อข่อยนำซั่นนะเพิ่นเว้าทั้งที่ข่อยนี่เป็นให้มีกรรมสิทธิ์นำกันแบบกำท่าน้องไอเดียประมาณนี้นะแบบว่า
เมื่อวานนี่บ่ได้ใช้ใช่บ่สะบุญ
ใส่ของใส่ของข่อยใส่ชื่อข่อยมีแต่ใส่คนมอบมอบเฮือนให้ซื่อ
อื
นั่นแหละเพิ่นเพิ่นเพิ่นเบิ่งในคลิปแล้วเพิ่นเพิ่นบ่ดิบ่บ่คักใจเพิ่นทางผู้ใหญ่ที่เพิ่นเฮ็ดเฮือนเนาะทางเพิ่นก็อยากให้ข่อยมาหานายบ้านแล้วไปแก้ไขใหม่เพิ่นนะข้อยว่าเออบ่เป็นหยังเดี๋ยวสิไปหาเพิ่นใหม่เพิ่นว่าสิไปคุยนำบ่าวเก้านำอยู่ว่ะ
มอือๆๆ โดยโดยโดย โดย โดยโดย โดย โดย โดยโดย
<laughs> บ่เป็น
ได้บ่เป็นหยัง
แล้วก็ได้คุยกับผู้บ้านเพิ่นแล้วโทรใส่เพิ่นแล้วว่าเดี๋ยวข่อยมีเวลาแล้วสิเข้าหาเพิ่นใหม่
โดย โดยสะบุญ
บ่ยากดอกพ่อบ้านเฮาเพิ่นก็เว้าง่าย
โดย เว้าง่ายเพิ่นแบบกันเองเนาะนะ
โดยเพราะว่า
ทางนายบ้านเพิ่นก็ได้
ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่คักใจปานใดหั้นนะ
โดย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 
ว่า อืมก็อยากให้มีผู้มอบกรรมสิทธิ์ก็อยากให้มี
ถ้าเพิ่นบ่คักใจก็เราก็แก้ใหม่
อันข่อยผัดได้แต่เป็นผู้มอบเรือนให้เฮ็ดเรือนแล้วมอบเรือนให้แต่ว่าเพิ่นนี่อยากให้ข่อยนี่มีกรรมสิทธิ์ถือมอบกับใบกรรมสิทธิ์นี้ไว้เพื่อว่า
โดย จะขัดข้องไปข้างหน้าเนาะ
บัดน้องไอเดียใหญ่มาแม่นมันมีเว้าง่ายๆเนาะเว้า
โดยโดย
มีชื่อเจ้าผู้เดียวมันก็บ่ดีว่าซั่นซะ
โดยมันก็บ่คัก
มันก็ต้องมีสองคนหรือสามคนเพิ่นว่า
โดยโดย
แบบนั้นเพิ่นน่ะข้อยก็เลย
เพื่อเป็นพยานหลายคู่หลายคนก็แม่นความเพิ่นแหละสะบุญเด้ย
แม่นแม่นแหละคือเฮานี่ก็นั่นแหละบัดนี้กับข่อยมามื้อนี้ก็เนาะมีทางผู้ใหญ่เพิ่นว่านี่แหละบ่อนที่บ่ก้าวเทนี่
โดยสะบุญ
เพิ่นก็อยากให้เอามาเพิ่มเติมใส่เพิ่นก็ฝากเงินมาเนาะ
โดยโดย โดย
แล้วก็อยากมาใส่ให้มันแล้วแล้วก็
โดย
สิมอบเงินให้ทางบ่เก้า
โดยโดยโดย
ให้บ่เก้า บ่อนใดมันบ่พอก็ให้บ่เก้าเอามาใส่เนาะ
โดยสะบุญ
เออมาใส่เล็กๆน้อยๆนี่แหละมัน
โดย
เลยก็เงินจำนวนนั้นก็เพิ่นฝากมาพันหนึ่งหากข่อยเอามาเป็นเงินกีบมื้อนี้
โดย โดย
เพราะว่า <laughs> เอาเงินมาเป็นเงินกีบแล้วเอาไปบ่เก้าแล้วก็สิไปแตกคือเก่าหั้นแหล้วข้อยว่า
โดยแม่นแม่นแม่นแหละสะบุญเลยโอ้ยสะบุญรอบคอบดีละ
ก็เลย ก็เลยเอามาเป็นเงินกีบพอดี
โดย
<laughs> แวะตลาดมื้อเช้านี่เนาะเออมันบ่พอนิดหน่อยเจ้าก็ซื้อมาใส่เนาะเหลือหั้นก็เอาไว้ใช้ไว้สอยเนาะ
โดย โดยสะบุญ โดยโดย
ก็ซื้อนั่นซื้อนี่ให้น้องไอเดียกินนำแหน่ให้เจ้านำเพิ่นว่า
โดยโดย
ก็เพิ่นฝากมาพันหนึ่งหั้นแหละเจ้าก็เอามาใส่หน่อยหนึงหั้นแหละเนาะบ่เก้าเนาะไปเดี๋ยวสิมอบเงินให้ทางเจ้านำ
โดยโดย โดย โดยอ่ามอบเงินให้นี่ได้แบ่งทั้งพ่อทั้งพ่อให้แบ่งกันบ่คู่คนบ่สะบุญ
บ่เพิ่นว่าเพิ่นฝากให้เจ้าได้
ฝากให้เขาอย่างเดียวบ่
เพิ่นบ่ได้ว่าเป็นนั่งอยู่นอกนี่ก็ได้บ่เก้า
อ๋อโดยโดยสะบุญ
เพิ่นว่าฝากให้บ่เก้าว่าซั่นเพิ่นบ่ได้เว้าว่าให้ไผเนาะมีแต่เพิ่นบอกว่า
โดยโดย โดย
ฝากเงินจำนวนนี้ให้บ่เก้าแหน่เด้อว่าซั่น
โดยสะบุญ
เห็นบ่เก้าเฮ็ดเวียกหมู่บ้านนี้ซั่นนะเพิ่นเว้า
โดยโดย
เพิ่นเทแล้วก็บ่อนใดบ่พอแล้วเพิ่นเลยอยากให้บ่เก้าเอามาเพิ่มใส่แบบซี้เนาะ
โดยสะบุญ
โอ้ยสบายดีสมุน
อ่าโดยสวัสดีพ่อตู้ <laughs> เพิ่นว่าไปให้ฝากให้บ่เก้าซี้แหละเพิ่นเว้าเพิ่นก็บ่ได้เว้าว่าให้ผู้นั้นเด้อผู้นี้เด้อนะเพิ่นมีแต่ว่าให้เจ้าแล้วก็บ่อนที่มันบ่พอแล้วอยากให้เจ้ามาใส่จักหน่อยซั้นนะ
โดยโดย โดยสะบุญ โดยโดย
คือซั้นนั้นเนาะไม้กวาดเพิ่นก็สั่นไว้นี่เนาะ
โดย
<laughs> เพิ่นบ่อยากให้ไว้หน้าบ้านเพิ่นได้ไม้กวาดมาไว้หลังบ้านว่าซั่นเนาะทาง เอฟ ซี เฮาคอมเมนต์มา
โดยโดย
เออ
ก็ดีแหละ เอฟ ซี เพิ่นจังใดมันสิบ่ถูกบ่ต้องปานใดบ่ใดบ่จบบ่งามแลเพิ่นก็คอมเมนต์มาช่วยเราบอกเราเตือนเราก็ได้ปรับปรุงสาวสาบุญเอ้ยก็
แม่น แม่นแม่นก็ถือว่าเป็นการดีบ่เก้าเอ้ยมีผู้ตักผู้เตือนเฮาเนาะ
โดยโดย โดยโดย
เออก็ดีใจเฮาก็ได้ลางเทื่อเฮาคิดว่าเฮาเฮ็ดถูกบัดผู้เพิ่นเบิ่งบัดผิดลางเทื่อ
แบบอันบ่งาม
แม่นลางเทื่อเฮาลางเทื่อเฮาบ่รู้จักเนาะลางเทื่อ
โดย
แบบแต่ละบ้านบัดบ่คือกันว่าซั่นซะ
โดยโดยโดย
เนาะ แต่ละบ้านนี่บ่คือกันว่าสิแนวใด
โดย
มีแต่
อันบ่อันบ่งามเพิ่นก็มาตัดมาเตือนเราโอ้ยดีแล้วขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆก็
แม่นข้อยก็แล้ว
ก็เราจังสิได้ปรับปรุงเนาะก็คนเบิ่งก็มันสิผู้หนึ่งผู้หนึ่งสองคนเนาะก็
แม่นหลายผู้หลายคน
หลายบ้านหลายเมืองโดยทั่วโลก
เพราะว่าหลายคนเพิ่นอันนั้นได้เฮานี่คนเดียวบัดสิเฮ็ดถูกใจเบิดทุกคนก็บ่ได้อีกบ่เก้าเอ้ย
<laughs> โดยโดย
เออมันเฮ็ดถึกใจหลายคนบ่ได้เนาะ
โดย
ทางน้องไอเดียก็ยังไปโรงเรียนเนาะ
โดยโดย
ก็คือ
ไปส่งเพิ่นมาเช้านี้
ก็คือว่าเรื่องบ่กล้าเด้อเจ้าเอามาใส่บอลมันบ่พอเนาะ
โดยสะบุญ
มีแต่เพิ่นบอกไว้นี่แหละว่าอันเงินนี่ไปให้บ่าวเก้าเด้อว่าซั่นแต่เพิ่นก็บ่ได้เว้าว่าแบ่งผู้นั้นแบ่งผู้นี้ก็เพิ่นบ่ได้เว้าหั้นนะ
โดยโดย อือหือโดย
อ่า เอาก็สิเอาเงินจำนวนคือเพิ่นบอกนี่แหละเนาะว่าเพิ่นบ่ได้ว่าแบ่งผู้นั้นผู้นี้
โดยสะบุญ
แต่ข้อยก็บ่ฮู้หรอกว่าเจ้าเฮ็ดกับผู้ใดเพราะว่าข้อยก็มาบ่ทันเนาะแต่เพิ่น
โดย
เพิ่นให้มาแบบนี้เฮาก็ตามที่เพิ่นบอกหั้นนะ
โดยโดยสะบุญ
แล้วก็สิให้โอ้ทางไอ้แก้วเพิ่นก็มาพอดีนะเดี๋ยวสิมอบเงินให้ทางบ่าวเก้าเพิ่นก่อนบัดนี้ เอามาเป็นเงินกีบบ่าวเก้าเอ้ย
โดย
ทางพี่ หาเบิ่งเงินก่อนเด้อ มาเป็นเงินกีบ นับเบิ่งก่อน หนึ่ง สองแสน สามแสนสี่แสนห้าแสนหกแสนอันนี้ก็ปลายมันเนาะพี่น้อง
โดย
เพิ่นพี่รังสิยาเนาะเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นก็ฝากมาเรื่อยอยู่มาสมทบเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะแต่มื้อนี้เพิ่นก็ฝากมาอยู่
โดย โดย
พันห้าร้อย บาทแล้วก็เพิ่นก็ให้สบุญนำก็ห้าร้อยว่าซั่น
โดยสะบุญ
อันนี้เพิ่นก็มาให้บ่าวเก้าเนาะบ่อนใดมันบ่พอก็บ่าวเก้าเอามาเติมใส่เองเด้อบ่าวเก้าเด้อ
โดย โดยโดย
อันนี้ก็เอามาเป็นเงินกีบเด้อพี่เด้อเนาะก็มีเงินอยู่จำนวน หกแสนสามห้าพันกีบเนาะเพิ่นหักเอาค่าธรรมเนียมมันตัวนี้ก็คือปลายมันอันนี้ก็คือหกแสนเนาะ
โดย ปลายกกก็เห็นเบิด
เห็นเบิดข่อยบ่เอา <laughs> เพราะว่าเพิ่นก็ให้ข่อยอยู่เนาะอ่ะเพิ่นก็ดีดีใจทั้งพี่รังสียาเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจเนาะทางเฮาก็มามอบให้บ่าวเก้าเป็นที่เรียบร้อยเด้ออ่ะทางบ่าวเก้าหามาเด้อ
โดยโดย โดย โดยโดยโดยขอบบุญขอบคุณและสะบุญเด้อ
โดยโดยเนาะ
ครับพี่ยังก็พี่ศิลาบ่
ก็มาให้ รังสิยาแหละชื่อเพิ่น
ลังสิยาโอ
โดยอ่ะเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเนาะ
้ โดย โดย
ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ประเทศไทยหรือว่าตอนนี้เพิ่นอยู่ประเทศไทยหรือว่าอยู่ประเทศใดก็บ่ฮู้มีแต่เพิ่นบอกว่าอยู่ฝั่งไทยแบบนี้แหละเนาะ
โดยโดย โดยโดย
ก็มีแต่ให้ทางบ่าวเก้าเพิ่นนี่แหละขอบมกขอบบุญขอบคุณเพิ่นไปเด้อบ่าวเก้าเด้
โดย โดยโดยนะ
อ
ทางบอกก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อทางทางพี่
รังสียา
ลังสิลังสิยาเนาะก็ขอเพิ่นอยู่ดีมีแรงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอให้เพิ่นร่ำๆรวยๆมอบเงินมาให้ทางน้องเท่าใดก็ขอกลับเพิ่นไปหาคืนเพิ่นไปหาร้อยร้อยเท่าพันเท่าขอเพิ่น จงสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดงานภารกิจสิ่งใดขอให้ราบรื่นไปหน้าเด้อสาธุ
โดยเนาะทางสบุญก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่เด้อเนาะพี่ก็ยื่นมือเข้ามาช่วยตลอดน้องก็มีแต่มือสิบนิ้วเนาะที่ตอบบุญแทนคุณที่ว่าฝากเงินมามื้อนี้ทางเอื้อยเพิ่นก็ได้ให้ค่าน้ำมอกน้ำมันสบุญก็ห้าร้อยบาทเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆให้เพิ่นและครอบครัวของเพิ่นให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อพี่เด้อเนาะให้ขอให้เพิ่นมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆเนาะเพิ่นช่วยมาส่ำใดก็กลับคืนไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเนาะบ่าวเก้าเนาะเฮาก็ดีใจที่ว่าเพิ่นได้ให้เป็นสะพานบุญให้ก็ทางพี่เพิ่นก็ให้มาเรื่อยอยู่บ่าวเก้าเอ้ยสมทบนั่นนี่มาเนาะ
โดย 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 สาธุ <laughs> โดย
นั่นมาเข้ามาทางเรือนน้องไอเดียก็ ก็ดีใจที่ว่าเพิ่นได้มองเห็นเพิ่นก็แพงน้องไอเดียหลายคู่หลายคนทางผู้ใหญ่ใจดีก็ได้ข้อยก็ถือว่าน้องไอเดียก็มีคนที่มีวาสนาเนาะบ่าวเก้าเนาะมีคนฮักคนแพงหลาย
โดย โดยสะบุญ <laughs> โดย
ถ้าถ้าบ่มีผู้ฮักบ่มีผู้เฮ็ดเรือนให้น้องได้บ่าวเก้าเอ้ย
<laughs> แม่นแล้วสะบุญแม่น
เนาะ <laughs> แม่นอ้าเพิ่นนี่ฮักหลายคือที่ที่หลายกว่าหมู่ที่สุดคือที่ว่าผู้พ่อฮักของเพิ่นนี่แม่น
<laughs> โดย โดย
ยอมใจเพิ่นบ่าวเก้าเอ้ยเนาะ
โดยโดย ทางบ่าวเก้าก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาหลายๆท่านเนาะที่เข้ามาฮักแพงทางน้องไอเดียขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเพิ่นขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงคือกันอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นความสมความมัดมุ่งมั่นปรารถนาขอเพิ่นร่ำรวยไปมื้อหน้าเด้อสาธุ
อืมแม่น โดยเนาะสาธุเฮาก็ได้บ่มีหยังแหละมีแต่นบมือเอาเนาะบ่าวเก้ามีแต่ยกมือขึ้นหัวเพิ่นช่วยเฮามาก็ได้โอ้ยเฮาก็ดีใจทั้งทั้งที่บ่เคยเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นเนาะเพิ่นก็ยังช่วยเหลือเฮาเข้ามาได้หั้นนะ
โดยสะบุญ <laughs> โดย แม่นแหละ โดย
ก็ดีใจเฮาก็ได้
ก็บ่มีหยังตอบบุญแทนคุณเพิ่นก็มีแต่มือสิบนิ้วแหละทางบ่าวเก้ากับสาวบุญเด้อ
อา โดยก็ขอบใจ <laughs> ก็ขอบใจทางบ่าวเก้าคือกันเนาะ
โดย โดยทางครับทางบ่าวเก้าก็ขอบบุญขอบคุณทางสาวบุญหลายๆเด้อ
โดยโดยเนาะคือกันนั่นแหละ
ขอแต่ให้มีแต่ผู้ใหญ่ใจดีขอแต่ฮักขอแต่แพงสาวบุญเด้อเบิดกันสุผู้สุคนเบิดทั้งทั่วประเทศเด้อสา
โดยสาธุสมพรปากเด้อบ่าวเก้าเด้อเนาะ
ธุ <laughs> โดย
<laughs> อะตามนั้นเนาะบ่าวเก้าเนาะที่ว่าบ่อนใดมันบ่ทั่วบ่ถึงก็ให้เจ้าหายายใส่เนาะที่เหลือน่ะเจ้าก็เอาไว้นำ
โดยโดยสาวบุญ โดยโดย โดย
โตเจ้าแหละเป็นจั่งใดลูกสาวเจ้าเมื่อวานนี่
เออไข้แน่แล้วได้ซื้อยาที่สาวบุญแนะนำให้วานนี้แล้ว
โอ้
ก็ให้กินก็ไข้ไข้แน่แม่นแม่นแม่น
มากินเลย โยบเลยบ่บ่าวเก้า อืม
เพราะเพิ่นไปกินอิหยังกินกินขนมแบบขนมแบบคล้ายแบบมันมันมันหั้นนะสาวบุญกิน้แล้วเพิ่นละท้องอึ๋งขึ้นไปแล้วแบบ
โอ ท้องอืดบัดนี้
แม่นแม่นแม่นเว้าขออนุญาตนำเว้าขออนุญาตนำบ่ตดบ่ขี้แหละสาวบุญ
ผมเอายา โอ้บัดนี้แหละยาข้อยบอกเอายามากินแล้วโยบบ่บัดนี้
แบบยึงท้อง โยบเลยเมื่อคืนนี้นะ
โอ้ โอ้ๆดีแล้วบ่าวเก้าเอ้ย
โดยโดยคือไปไปหาหมอสาวบุญเด้อ
อืมเลยเอายามากินเลยลงเลยบัดนี้อื
แม่นแม่นแม่น
มอือๆๆยาธาตุน้ำขาวพี่น้องเอ้ยตากระต่ายบินเนาะบ่าวเก้า
โดย โดย
ดีเด้พี่น้องเอ้ย
ดีแท้
ว่าให้เพิ่นไปซื้อมาให้ลูกเพิ่นกินเมื่อวานนี่ลูกสาวเพิ่นเจ็บท้อง
ๆโดย โดย
<laughs> ลมบ่ร่วงว่าซั่นซะเนาะบ่าวเก้าเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อะเดี๋ยวขอบใจบ่าวเก้าหลายเดี๋ยวข้อยสิเลาะเบิ่งรอบๆก่อนเด้อบ่าวเก้าเด้อโดยโดยคือกันเนาะ
โดยโดยขอบบุญขอบคุณคือกันสาวบุญคือกันสาวบุญเด้อ โดยสบายดี เอา
โอเคเนาะมื้อนี้สบุญก็ได้มามอบเงินให้บ่าวเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วมื้อนี้เนาะเดี๋ยวสบุญมีนั่นก็สิไปหาทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยคือมื้อนี้ก็ทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะทางฝั่งไทยพุ่นแหละหรือว่าพี่รังสิยาเนาะได้ฝากเงินมาจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเพิ่นก็ให้ค่าน้ำมองน้ำมันสบุญกินน้ำกินในว่าซั่นทางพี่เพิ่นก็ได้ให้มาให้มาดูอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อที่ไว้วางใจน้องให้เป็นสะพานบุญให้ให้พี่และครอบครัวของพี่จงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่เด้อพี่ให้มาสำใดก็กลับคืนไปหาพี่ร้อยเท่าพันเท่าขอให้พี่ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองขอให้เงินไหลนองทองไหลมาเด้อพี่เด้อขอให้พี่จงอยู่สุขกายสบายใจมีแต่ความสุขความเจริญขอให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานไปดลๆเด้อพี่เด้อเนาะพี่พี่รังสิยาอยู่ทางฝั่งไทยพุ่นแหละให้ที่ให้น้องเป็นสะพานบุญให้ก็ได้ให้มีแต่พี่ร่ำรวยไปเมื่อหน้าเนาะก็ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเพิ่นสำหรับคลิปนี้สบุญกศิลาพี่และน้องสักไปสักก่อนขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาอ่ะสำหรับคลิปนี้สบุญกศิลาพี่และน้องไปสักก่อนพอกันในคลิปหน้าเนาะขอบบุญขอบคุณในไลน์อืมแม่นยังอันนี้เอาสิหันมาทางนี้ได้คือหลายคนแท้อันนี้กำลังว่าสิไปอ่ะสบายดีกำลังว่าสิจบคลิปผ่านมาทางนี้ยืนสับลาบอยู่พากันมาพี่ช้างอันนี้
โอ้บ่เคยเฮ็ด
แม่นพี่ช้าง
เล็กเล็กเศษ
โอ
เด็กสิ้
เล็กเศษหาเท่าได้ซื้อค่ะ
หนึ่งพันแม่นเนี่ย
โอ้สามร้อยพอได้นะ
สามร้อย
นะบ่ได้เป็นเล็กเศษละล่ะได้ไอ้แก้ว
เศษละร้อยเด้
เขารอเขารอ
โอ
เศษละร้อยสาม้เศษ
สิเอามาเฮ็ดหยังอันนี้
อานา
ว่ามาจับขอบทีวี
ติดตั้งทีวีบ่
โอ้เอามาตั้งทีวีน้องไอเดียบ่
ทางทีวี แม่นมามื้อนี้เบิ่งในโทรศัพท์ก่อน
อ๋อ
เพราะว่า
สั่งกันยังบ่
สร้างก็ยังบ่เคยเฮ็ดสมมุติ
โอ้สร้างสร้างใหม่ <laughs> สร้างใหม่และ
แม่น
เคยเห็นแต่สร้าง
สร้างเฮ็ดเฮือนเพิ่นบ่เพิ่นบ่แม่นสร้างตั้งทีวี
สร้างเฮ็ดเรือน แม
โดย
โอ้บ่ยากไอ้แก้วเราบ่ย้านดอกเราว่ะ
่น โดยโดย
ซ้ำนี่เฮือนหลังบักใหญ่ยังเฮ็ดได้เราว่ะ
เอ อ
เนาะไอ้แก้ว
อันนี้เอาทีวีขึ้นพาใช่เนาะ
โดย
ทีวีน้อยๆเนาะ
โดย อืมๆๆๆทีวีนี่ว่าได้ตั้งเทื่อบัดอันใหญ่เฮ็ดง่ายบัดอันน้อยบัดเฮ็ดยากเพิ่นซะ <laughs> เออหากะมาฮอดนี่บ่
แม่น
โดยแม่แล้วค่ะก็มาฮอด
เออโดยโดยสมุกก็บ่ทาเพิ่น
คือเป็นมั่วเนาะเนาะ
เลย
เออๆๆๆ
มันเป็นสมบัติก็บ่ได้โทรศัพท์เนาะ
เท่านี้บ่
ที่นี่
แม่น
บ่สิไปตั้งเออตัวเพิ่นโอ้เพิ่นตั้งคนละส้น
แม่น
อืมซุมเจ้ามาซื้ออยู่ตลาดนี่บ่
ซื้ออยู่ตลาด
แม่นตลาดเซโนแต่ปกติอันนี้มันใส่ยี่สิบสี่นิ้วบ่แต่เพิ่นว่าใส่สามอันสามสิบ
อื ม
บ่
สองก็ได้นะ
ขยายก็ได้อยู่
ขยายเป็นสินะเจ้าเขาจะเพิ่นว่าให้ใส่สุดสิเลยนะ
อืม อือๆ อือๆๆๆๆ
สิเลยพอดีนะ
อืม
ถึงนั่น
บ่มันบ่แม่นแบบนั้นเด้บ่
มันต้อง
ขยายคือแบบว่าอันนี้เด้
มันขยาย
มันสิบ่อนก้นทีวีเด้มันสิมีแบบขนาดตามขนาดมันเด้คันคือกว้างเราก็ยับออกมาประมาณนี้ห้องก็ประมาณนี้จังซี้น
อื มอือๆๆๆ อือๆๆ
อืม
ะ
อืมคือ
มันเป็น
เออจะประมาณนี้แหละไอ้แก้วเอ้ย
ว่าแล้ว อ
อืม
ยังบ่มีแหละนี่
าๆๆๆ อ่าเดี๋ยวมันยากนะว่าไอ้แก้วเฮ็ดเองพิจารณาไปนำแล้วว่ะ
อืม
เฮ็ดคือนางน้อยนะแก
เอออันนี้บ่นี่เด้
อันนี้นะเกาะพี่เด้
อืม
อืมรูปแบบของเพิ่นเอามา
เออ
อืมๆๆ
บ่ได้ตัวนี้น่ะเขาใส่นั่นก็ในแก้วเนาะ
หึ
เกาะไปนี่เด้อนี่น่ะนี่
อืมอุ๊ยๆ
แล้วก็เอาเอาเอาน็อต
จักอีหยังตกลงสามกบัดนี้เป็นโทษแล้วบัดนี้มันหยังอันนี้
เจียมันซื่อๆ
โอ้เจี้ยซื่อบ่เออเออๆๆ
เออไปซั่นได้แกเออ
อืม
เออ
อืมแบบนี้เนาะแต่
น้อยๆนี่ก็สามร้อยสี่ร้อยเนาะ
แม่น แม่นแม่น
ป๊า แท้
<laughs> ข้อยก็เพิ่งเคยเห็นสะบุญเลย
เออ
บ้านเฮาบ่ค่อยใช้แบบนี้นะ
บ่ค่อยใส่
บ้าน
มีแต่ตั้งไว้โลด
มีแต่ในเมืองเนาะใน
อืม
แม่นเป็นบางเรือนเพิ่นสิติดไว้ฝาเรือนเห็นอยู่นำเรือนหมู่จักเพิ่นเฮ็ดแนวใดโทรทัศน์บ่ใหญ่เขาติดไว้
เมือง เออ
อืม
อืมเดี๋ยวนั่นแหละไอ้แก
เออๆๆอ่ะโอเคบัดนี้ไป
โดยโดย
โดย
ก่อนอ่ะ
อ้าวๆ
โดย
สบายดี
สบายดีเด้
สำบายด
โดย
อ
อ่ะตามสบายตามสบาย
ี
โดย
<laughs> ทางสร้างกำลังพิจารณาเนาะ อ่ะ ไปพี่น้องเอ้ยไปพุ่นละ เฮาก็ได้สิลาไปซะก่อนบัดนี้อ่ะสบายดี